สวัสดีครับผม ผมวินัยเที่ยวอาหารและคนชอบพระเครื่อง และคนชอบเครื่องรางของขลังคาถาอาคม วันนี้มาจะให้คาถานางกวักมหาเสน่ห์นะครับ นางกวักเรียกทรัพย์มหาเสน่ห์ คาถานี้ผมได้มาจาก ลุงคนชัยนาท เขาบอกว่าเขาเคยเป็นมัคคทายก แล้วเขารู้จักกับผมด้วยความเป็นคนชอบพระเครื่องเหมือนกัน นั่งคุยกัน ก็คุยสัพเพเหระ ถูกใจกันก็แลกเปลี่ยนความรู้กันประมาณนั้น คุยเรื่อยเปื่อยภาษาคนบชอบเครื่องรางของขลังชอบพระเครื่องชอบคาถาอาคมเงี้ย มันก็เลยเลยเรื่อยเปื่อยไป แต่ว่าคาถาบทนี้ผมก็ได้มานานแล้วนะ ได้มาสมัยที่ว่ายังแบบ ก็ยังแบบเริ่มเริ่มเล่นพระใหม่ๆเงี้ย ก็ยังไม่จากตลาดนัด ยังเป็นพ่อค้าตลาดนัดอยู่ ขายซีดีด้วยสมัยนู้น เฮ้ย สมัยนู้นเนาะ เออ สมัยนู้นคือสมัยนู้น เราไม่อยากพูดคำว่าขายของ เดี๋ยว YouTube ไม่เข้าใจฮะว่าค้าขาย ไม่ได้ค้าขายครับผม คือเป็นเรื่องในอดีตนะครับ เอามาเล่าให้กันฟังนี่คือคลิปเรื่องเล่า เรื่องในอดีต เพราะว่า YouTube มีกฎว่าทำคลิป YouTube อย่าออกแนวค้าขาย ถ้าแนวค้าขายแล้วผิดกฎ คุณจะไม่มีรายได้ คือนี่ไม่ใช่แนวค้าขายนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อการค้า เป็นเรื่องเล่าในอดีต หวังว่าคงเข้าใจนะครับผม ไม่รู้ว่า <laughs> คนแบบเจ้าหน้าที่ต่างชาติเขาจะพอจะรู้เรื่อง ก็คงจะเข้าใจกันนะครับ โอเค พูดกลับเข้าประเด็นก่อนเนาะ ขอบคุณผู้คนที่เข้ามารับชมนะครับ เราจะบอกที่มาของคาถาบทนี้ก่อนนะครับ ก็ผมได้มาจากลุงคนภาคกลางคนหนึ่งนั่นแหละ คาถาสายเทพกับคาถาสายเดรัจฉานวิชา จะมีความคล้ายกันนะครับ จะไม่เหมือนคาถาสายขาวสาย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่มีคำว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะไม่มีภาษาบาลีหรือมีก็มีน้อยนะครับ จะเป็นการพูดเหมือนกับ เหมือนกับภาษาไทยนี่แหละ ถ้าอย่าง คาถาทางเหนือเนาะ ถ้าเป็นคนเหนืออย่าง คาถา พญาช้าง ขงหลงอะไรหรือว่า พญางูเหลือมอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็จะเป็นพูดเป็นภาษาเหนือนี่แหละ นี่คนภาคกลางก็เหมือนกัน ภาษาภาคกลางภาษาสายเทพเนี่ย มันก็มีบ้างที่ว่าภาษาบาลีเข้ามาปนนิดๆหน่อยๆแต่เท่าที่ผมสังเกตดูคาถาที่ผมร่ำเรียนมานะ ถ้าคนที่เก่งคาถาจริงๆนะ จะมีคำว่าสวาหะปิดท้ายทุกครั้งทุกคาถา และเกือบทุกคน พูดง่ายๆเป็นคำปิดท้ายหรือคำแบบ เราก็ไม่เข้าใจภาษาบาลีเนาะ คำว่าสวาหะ คาถาบทนี้นะ ผมก็เคยให้เพื่อนพ่อค้าแม่ค้า ประมาณสี่ห้าคนนี่แหละ ห้าคนห้าคนจำได้ห้าคน เอาไปใช้นะครับ ก็เขาก็กลับมาพูดว่าเออคาถา ของเองใช้ดีว่ะใช้ดีนะ กลับมาพูดอย่างนี้นะ แต่เราเมื่อกี้ที่ผมพูด นั่นผมก็ระวังคำพูดนะครับอย่าไปคิดมาก เพราะว่าลงคลิป YouTube นี่ต้อง พูด ไม่เพราะไม่ได้นะครับ ต้องระวัง คือ ก็ให้เพื่อนพ่อค้าแม่ค้าเขาเอาไป ลองใช้ดูอ่ะพูดง่ายๆเขาก็ พูดกลับมาเป็นคำเดียวกันหมดว่าโอเคใช้ดีเฮ้ย จากว่าเมื่อก่อน ถ้าวันไหนใช้รู้สึกว่าจะมี ลูกค้าเข้าร้านทันทีเลย สี่ห้าคน บางทีด้วยความแบบวุ่นวุ่น เขาพูดอย่างเงี้ยใช้ดีนะบอกแล้วทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ใช้ได้ใช้ได้ดีดีดีเขาพูดอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่รู้นะเราไม่ได้ไปเห็นกับตา ก็ ก็เล่าที่มาแล้วก็เล่า เรื่อง บางอย่างให้ฟังก่อนที่จะให้คาถานะครับเรามาคุยกันเรื่อง เจ้าแม่นางกวักไปก่อน คาถาบทนี้นะ มีคำเอ่ยถึงพระอิศวรด้วย เราก็งงว่าทำไมเอ่ยถึงพระอิศวร จนวันหนึ่งเราไปได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพวกเทพพวกอะไรเนาะ พระอิศวรก็เหมือนกับ จักรพรรดิของ เทวดานะครับ ถ้าพูดง่ายๆคือ ก็กษัตริย์ของเทวดาพูดง่ายๆ แต่คนหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ พระอินทร์ก็กษัตริย์ของเทวดาเหมือนกัน อย่างพระอินทร์เนี่ยมีชื่อย่อว่าเทวราชใช่ไหม เป็นกษัตริย์ของเทวดานะ หรือว่า ราชาเทพก็เป็นกษัตริย์เทวดาในชั้นดาวดึงส์หรือชั้นของพระอินทร์ แต่ว่า องค์ที่เป็นใหญ่สุดเลยคือพระอิศวรนะครับ รองลงมาคงจะเป็นพระนารายณ์ หรือพระวิษณุเทพ หรือองค์ศรีหรินทร์วิษณุนั่นนะพูดยาวๆ และ ถัดลงไปลำดับสามน่าจะเป็น พระพรหม หรือว่าพรหมานะ แล้ว เจ้าแม่นางกวักนี่เป็น เทพผู้หญิงนะครับ หรือเทพธิดาพูดง่ายๆ เป็นเทพธิดาที่มีรูป ตามตำนานนะ มีรูปร่าง งดงามมาก สวยงามมาก ถ้าแบบ ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะ ถ้าพูดแบบแบบเปรียบเทียบนะ ถ้าแบบ ประกวดนางงามเทพธิดาหรือว่าบนนั่นจริงๆเนี่ย ก็คงน่าจะอยู่ในอันดับต้นๆน่ะ เจ้าแม่นางกวักเป็นเทพธิดาชั้นสูง เพราะว่า ตั้งแต่เด็กแล้วนะ ผมเห็นร้านค้าในหมู่บ้าน เกือบทุกร้านนะ ตามหิ้งอ่ะ มีรูปเจ้าแม่นาง มีรูปปั้น หรือว่ารูปแบบรูปหล่อรูปเป็นเนื้อ อะไรอย่างเงี้ย เนื้อดิน เนื้อปูน เนื้ออะไร เนื้อโลหะ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่ผ้ายันนะ จะมีรูปลักษณ์เจ้าแม่นางกวัก จะเป็นของเจ้าแม่นางกวักเกือบทุกร้านนะ ผมเชื่อว่า คนไทย แม้แต่พม่า คนลาวหรือคนครับกัมพูเชียคนเขมรเนาะ ก็น่าจะมีนะ ตามร้านค้าตามอะไร แม้แต่คนอินเดียด้วยกัน ไอ้คนอินเดีย แต่ผมไม่ใช่คนอินเดียนะ เผลอพูดว่าด้วยกัน คือ เป็นความเชื่อที่ สุดยอดมากจากคนโบราณ เทพสตรีนี่นะจะมีหลายองค์นะครับ ถ้าไปพูดกับชาวบ้านนะแบบตามร้านค้าตามอะไรทั่วไปพูดถึงพระแม่อุมา เชื่อว่ามีบางคนไม่รู้จัก พระแม่ ลักขมี ก็น่าจะเยอะเลยที่ไม่รู้จัก ถ้าพูดถึง พระแม่สุรวดีนะ เทพหรือเทพ ด้านศิลปะฟ้อนรำหรือการแสดงอะไรพวกนี้พระพระพระ พระแม่สุสุรวดีเนี่ยฉายาของพระพรหม ก็ น่าจะมีอีกจำนวนมากที่คนไม่รู้จักแต่ถ้าพูดถึง พระแม่นางกวักหรือเจ้าแม่นางกวัก ผมเชื่อว่า คนรู้จักเยอะ เพราะ เป็นเทพสตรีที่มีอิทธิฤทธิ์ในด้านการให้โชคให้ลาภให้หวยที่ค่อนข้างจะแรงมาก แรงจริง และคนนับถือเยอะจริง ไม่ได้เฉพาะประเทศไทยนะฮะเพื่อนบ้านก็น่าจะรู้จักหมด ต่างประเทศแบบรอบๆประเทศไทย แล้วประวัติ เจ้าแม่นางกวักนะ ให้โชคให้ลาภแล้วยังให้คนสมหวังเรื่องคู่รักคนรักคู่ครองเลยนะแต่ส่วนมากเท่าที่รู้ๆมา เขาจะเมตตาผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย คือ เป็นเทพธิดาแบบ ที่ แบบชั้นสูงเนาะ แบบลือมากเลยเรื่องรูปลักษณ์ ความงามเช่นว่าใครเห็นก็ต้องเดินตามประมาณนั้น เจ้าแม่นางกวัก แล้ว ก่อนอื่นเลยนะ คาถาสายเทพนี่นะจะท่องนะโมก็ได้ไม่ท่องก็ได้นะครับ ไม่ ไม่เหมือนกับสายขาวจ๋าเหมือน สายที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สายนั้นต้องท่องนะโม แต่ไม่ท่องก็ได้ถ้าฉุกเฉินหรืออะไร แต่คาถาสายเทพ สายเทพกับสายขาวจ๋านี่จะไม่เหมือนกันนะครับคุณไปขอเรื่อง คนรักคู่ครองเสน่หาหรือว่าเหมือนกับ คาถาเสน่หาอย่างเงี้ย เอาคำว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือสายขาวจ๋าส่วนมากมันไม่น่ามีนะครับมันเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า อย่างคาถาเทพบรรจวนใจเงี้ย มันก็ไม่ค่อยมี เกี่ยวกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็อยู่ในนั้นนะครับ คือพูดง่ายๆ เรื่องทางโลก พระพุทธเจ้าพระสงฆ์เขาไม่เขาไม่ยุ่งนะครับ โดยเฉพาะเรื่องใต้สะดือหรือเรื่องรักๆใคร่ๆอย่างเงี้ย เขาไม่มาช่วยไม่มาทำแล้วแต่คุณ จริงเรื่องจริงนะครับ คุณต้องเล่นคาถาคาถาสายเทพนะ จะไปเล่นคาถาสายขาวจ๋านี่ ไปล่าเนื้อล่าสัตว์ก็ไม่ได้นะครับ แค่ศีลชั้นธรรมดาและศีลห้านี้ก็มีแล้วนะครับ ว่าห้าม ล่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ ความจริงพระภิกษุสงฆ์หรือผู้ทรงศีลมีศีลเยอะกว่า ศีลห้าเยอะนะครับศีลสิบนู่นนะ ศีลสิบแล้วยังมีศีลมากกว่านั้นอีก คนจะถือคาถาแบบสายขาวจ๋าหรือสาย พระพุทธธรรมพระสงฆ์ ต้องเป็นคนดีจริงๆนะถ้าคุณไม่ใช่คนดีเลยคุณถือถือไม่ขึ้นหรอกครับท่องไปก็ไม่ขึ้นหรอก ถ้าคุณไม่ใช่คนดี คาถาสายเทพก็เหมือนกัน แต่ว่าสายเทพก็จะผ่อนปลนหน่อยใช่ไหม เพราะเทพบางทีก็เจ้าชู้นะเป็นพระอินทร์อย่างเงี้ยพระอิศวรพระนารายณ์อย่างเงี้ยเออภรรยาเยอะ เจ้าชู้ มีไปยุ่งด้วยแบบมีนอกลู่นอกทางด้วยนะเราไม่พูดมากมันไม่ดี <laughs> ก็มันมันเป็นช่องของ YouTube เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ สาย ขาวจ๋านะไม่มีหรอกครับ แบบคาถาเสน่ห์ยาแฝดหรือเสน่ห์เสน่ห์แบบ หญิงสาวอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะไม่ต้องอย่าคิดว่ามีไม่มี เป็นไปไม่ได้ครับ แค่ศีลห้าเนี่ยปาณาติปาตาเนี่ย เวรมุนีอะไรเงี้ยแล้วก็อทินนากามาอะไรเงี้ย แม้แต่ พวก กินเหล้าเอ้ยพวก เนี่ยพูดเลยนะพูดขอขมาแล้วกันขอโทษนี่เป็นเรื่องเล่านะ พูด แบบ เป็นเรื่องเล่าแบบเตือนให้ทุกคนเป็นคนดีนะไม่ได้พูดแบบ ส่งเสริมไปทางนั้นเนาะเราก็เผลอพูดไปไม่น่าเลยอืม กลัวยอมรับว่ากลัวจริงๆ เพราะว่าทำช่อง YouTube มากว่าจะทำได้กว่าจะทำคลิปแต่ละคลิป มันก็ไม่ใช่ว่า ไม่เหนื่อยนะเหนื่อยนะ คิดมากนะเราก็ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์แบบไหนคนจะดู จะทำแบบท่องเที่ยวแบบเขาเรา ยังไม่ได้ไปไหน เราเราก็ต้องดูไปเรื่อยๆว่าแบบไหนที่มันพอจะไปได้ใช่ไหม อืม ใครจะว่าเรายังไงก็ช่าง อันนี้ เรามาต่อกันเลยเข้าประเด็น ก็เคยลองให้เขาใช้นะเขาบอกว่าใช้ได้ดีเอ้ยใช้ได้ผลเขาว่าอย่างนี้ คือเพื่อนพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดด้วยกันสมัยก่อนเป็นพ่อค้าแม่ค้าเอ้ยเป็นพ่อค้าตลาดนัดนะครับ ให้ไปประมาณห้าคนเนี่ยเขาบอกเฮ้ยใช้ได้ผลจริงเขาบอกดีจริงเขาว่าอย่างนี้เราก็ โอเค แต่ว่าก็ ใช้วิจารณญาณ ดูนะครับเราไม่อยากโอ้อวดแล้วว่ามันเดี๋ยวออกแนวไปว่าเออโอ้อวดไม่เอานะไม่ใช่ แต่เขาพูดว่าเออเขาพูดมาอย่างนี้เขาว่าพูด เขาไปลองใช้แล้วเขาก็ว่าใช้ได้ใช้ดี ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความเชื่อนะครับ คาถา เขาก็ให้นะ เขาบอกว่าเป็นคาถานางกวักมหาเสน่ห์เรียกทรัพย์ ทำนองนั้นนะ คนที่ให้มา เอาเลยเนาะ ก็คิดว่าหลายคนก็คงอยากได้ผมก็อยากได้เวลาหน่อยนึงก็เหมือนกัน <laughs> ก็ถือว่าโยนๆกัน ก่อนอื่นถ้าได้วิชาไปแล้วนะครับอยากบอกว่า ฝาก เป็นค่าครูก็แล้วกันเนาะ เป็นค่าครู ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ ถ้าไม่กดกระดิ่งไม่กดแชร์กดติดตามก็กดกระดิ่งเออ ไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดกระดิ่ง ถ้าไม่กดอะไรเลยกดติดตามอย่างเดียวก็ได้นะครับขอถ้าเหลือไว้อย่างเดียวก็ขอเป็นกดติดตามก็แล้วกัน ฝากเป็นกำลังใจหน่อยนะครับช่วยเหลือคน ตัวเล็กๆตัวหนึ่งเนาะ คนจนๆตัวเล็กๆคนหนึ่งเออ ขอกำลังใจช่วยต้องช่วยคนลำบากนะครับ อ่า ถือว่าเป็นค่าครูนะเดี๋ยวจะมีมาให้เรื่อยๆนะครับให้ของดีไปเรื่อยๆผมสอนดูหลายอย่างย้อนกลับไปดูได้นะ ดูสอนดูลายมือ สอนดูโหงวเฮ้งสอนดู สอนคาถาอาคมสอนดูพระเครื่องย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆได้หมดนะครับโดยเฉพาะดูลายมือดูโหงวเฮ้ง ทำดูแบบ ทำนายฝัน แม่นจริงดีจริงนะครับผมไม่ได้โม้นะ พูดตรงๆ ก็ ฝากเดี๋ยวจะให้คาถาแล้วก่อนอื่นก็เหมือนเดิมฝากกดติดตามก็แล้วกันครับนี้ให้คาถาเลยเนาะ อืม ฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆก็แล้วกัน หรือจะจดไว้ก็ได้ อมองค์การ พระอิศวร เจ้าแม่นางกวักรุกขเทวดาเทพธิดาป่าเขาเขียว มากบารมีรูปดีงามยิ่ง งามใจงามกาย งามอิทธิคุณ ด้วยข้านี้ลำบาก ขอเดช ของ พระแม่ อิทธิคุณมหา ฤทธิเดชมหา พลังวาจามหา ช่วยข้าสมหวัง อมพละพลัง เจ้าแม่นางกวักสวาหะพ่วง แค่นี้นะครับ ก็ติดติดกับขัดหน่อยนะฮะเพราะมันนานนะผมไม่ค่อยไอ้นั่น แต่เก็บไว้อยู่ อมองค์ก็ การพระอิศวร เจ้าแม่นางกวักรุกขเทวดาเทพธิดาป่าเขาเขียว มากบารมีรูปดีงามยิ่ง งามใจงามกายงามอิทธิคุณ ด้วยข้านี้ลำบากขอเดชแห่งพระแม่ อิทธิคุณมหาฤทธิเดชมหา พลังวาจามหา ช่วยข้าสมหวังอมพละพลังเจ้าแม่นางกวักสวาหะ พ่วง นี่ครับแค่นี้นะครับ คาถาคาถา สายเทพนะครับคนไม่รู้ก็ฟังดูไม่เหมือนคาถานี่คือคาถานะครับคาถามันมีหลายสายนะฮะ สายขาวจ๋านี่คือสายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่มีจะมีภาษาบาลี นะครับสายนั้นนี่ คุณต้องเคร่งจริงๆนะครับถึงจะถือขึ้นนะ ศีลห้าได้หรือเปล่าอืม สายนั้นนะ นี่สายเทพนี่มีผ่อนปลนนะครับ ถ้าเป็นสายเดวเดรัจฉานวิชาก็พูดเป็นเป็นภาษานี่แหละภาษาแบบคนภาคไหน ก็จะพูดเป็นภาษาคนภาคนั้นนะครับสายเดรัจฉานวิชา ฟังดูก็ไม่เหมือนคาถานั่นแต่นั่นนะคือคาถาแล้วก็ใช้ได้ผลและมีอิทธิฤทธิ์เหมือนกันนะครับ อยู่ที่คนถือคน คนคิดคน ยกย่องคนจริงจังด้วยนะอืม เหมือนกับนักร้องลูกทุ่ง ที่เอามาร้องเป็นเพลง นั่นก็คาถานะครับไม่ใช่ว่าเป็นเพลงเฉยๆนะคุณไป ถอดรหัสให้ดีๆ <laughs> นั่นคือคาถานะครับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังในอดีต ที่เอามาร้องเป็นเพลงเออนะนั่นคือคาถานะครับบอกไว้ก่อน นี้ เราจะมาย้ำให้อีกทีนะครับ ให้ให้ให้สามครั้ง การท่องคาถานะ ถ้าให้ดีนะ ก็เหมือนกันนะกั้นหายใจ แต่ว่าหายใจได้กั้น เลยก็คงตายแล้วแต่คาถายาวๆหน่อย พูดไอ้นี่อีกแล้ว แต่ว่าหวังว่า YouTube คงเข้าใจ ก็ ท่อง กั้นได้นะครับ ให้เว้นช่วง ช่วงแบบเลขคี่นะฮะคาถา วันกันว่าคาถา สาม หายใจได้สามช่วง ห้าช่วง เจ็ดช่วง เก้าช่วง ประมาณนี้เลย ยาวมากก็ขึ้นไปเลย ข้ามเป็นเลขคี่ไปเลย สิบเอ็ด สิบสาม ประมาณนั้น ว่าไป อ่ะ ย้ำให้อีกที จดไว้เลยก็ได้ องค์องค์กรพระอิศวร เจ้าแม่นางกวักรุกขเทวดา เทพธิดาป่าเขาเขียว มากบารมีรูปดีงามยิ่ง งามใจงามกายงามอิทธิคุณ ด้วยข้านี้ลำบาก ขอเดชแห่งพระแม่ อิทธิคุณมหา ฤทธิเดชมหา พลังวาจามหา ช่วยข้าสมหวัง โอมพระพลัง เจ้าแม่นางกวัก สวาหะ พ่วง แค่นี้แหละครับ แค่นี้นะครับ คาถาดีๆ สั้นๆ ไม่ต้องยาว ถ้าคุณนับถือคน คุณศรัทธานะ ก็ศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ จริงๆนะครับ ไม่ได้พูดเล่น คาถาโดยเฉพาะสายแบบลูกผู้ชายเนาะ ถ้ายาวๆนะคุณท่องไม่ทันจบหรอกครับ จบมากก็เขาบอกกันนะ คาถาดี สั้นนิดเดียวเอง บอกไม่ยาว จะพูดอย่างนี้ บนคนโบราณก็พูดนะ คาถาที่มีแบบมีประวัติ มีเรื่องเล่า มีตำนานแล้วมี มีพลังพุทธคุณจริงเนี่ย ที่ว่า มีมีแบบ ประสบการณ์จริงๆอ่ะส่วนมากเป็นคาถาสั้นๆทั้งนั้นนะครับ ไม่มียาว <laughs> ท่องยาวขนาด ก็ฝากกดติดตาม ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะมาเล่าเรื่องมาพูดคุยกันใหม่ หวังว่าคงได้รับความเมตตาจาก เพื่อนๆผู้ชม ขอกำลังใจ จากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาด้วยนะครับผม ขอขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม